Ja,
วันนี้พามาขึ้นยอดเขา ไวเมนดิงเอนฮอล สูง สองพัน
Ist da auch noch einer?
เมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ
Kleiner Platz.
Da gucke ich mal.
ตอนนี้อยู่บนยอดเขาสูงสุดแล้วค่ะ เก็บภาพสวยๆบนยอดเขานี้ ยอดเขามาให้ชมกันนะคะ ยังมีหิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ ลมเบาๆ แดดปานกลางนะคะ
Einer der hundertzehn schönsten in Europa.
มีคนขึ้นมา มากมายเลย แปลกนะคะ คนที่นี่ คนอายุมากๆ ชอบเดินเขากันค่ะ สวยไหมคะ คุณ คุณยายคนหนึ่ง ยืนชมธรรมชาติ แล้วก็พูดว่า สวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆมองลงไปนะคะ ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปค่ะ มีทะเลสาบ ทำแปลกไหมคะ น้ำในทะเลสาบ สีเขียว เขียวมากๆเลย เขียวจน แทบจะเป็นสีฟ้าเลยค่ะ จะเก็บความรู้สึก ดีๆ ภาพสวยๆ ไว้ เผื่อ มีโอกาส พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ลองมองไปไกลๆค่ะ ไกลลิบเลย ขยายให้ให้ชม มีหมู่บ้านใหญ่เลยเห็นไหมคะ ที่นี่ยังเป็นออสเตรียนะคะ ซึ่งติดกับเยอรมันค่ะ
Ifen,
Ifen kann man auch marschieren, den Ifen?
Nein.
Nicht?
Da geht nur die bis dorthin.
Da ist der Stein,
Sessellift. Und äh, das ist sowieso gesperrt im Sommer. Aus Naturschutzgründen.
Ach so, ach so.
Ja.
Aber wir sind dann noch.
Ja, ja.
Ach so, man kann auch mit dem Auto.
Das kann ich mir vorstellen. Das sind so
เห็นไหมคะ ข้างบนมีคนเล่น
Da wollen wir. Ifen, aber da kann man
ล่ม
Ja, bis dorthin.
ล่มบินนะคะ แหม น่าจะเป็นของเรานะคะ อันนี้ร่มสีเดียวกับเสื้อเราเลยค่ะ
Eben. Wie sieht hier aus? Guck mal da von hinten auf den Ifen drauf.
Ja.
Gleich.
Ich kenne mich nicht aus. Er ist
Die Dame macht das noch.
ตอนนี้กำลังเดินลงนะคะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปถึงไม้กางเขนยอดเขาที่สูง สองพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินลง เดินลงมาแล้วค่ะ เดินลงมาเรื่อยๆค่ะ ถนนทางเดินก็ประมาณอย่างนี้ค่ะ เดินลำบากหน่อยนะคะ เด็กเล็กเด็กอะไรก็เดินกันค่ะ เก่งมากเลย
Nächstes Mal tauschen wir, gell?
จับภาพยอดเขาอีกด้านหนึ่งมาให้ชมนะคะ ด้านที่แล้วจะมีมองลงไปเห็นทะเลสาบที่มีน้ำสีเขียวเข้มจนเกือบจะเป็นสีฟ้าค่ะ ตอนนี้เรามาอีกยอดเขาหนึ่งนะคะ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ภูเขาที่เราเห็นนี้นะคะ หน้าหนาวก็จะเป็นที่เล่นสกีค่ะ เห็นไหมคะ เป็นที่สำหรับเล่นสกีลงมา ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีหมู่บ้านค่ะ ถนน เห็นถนนไหมคะ ถนนนี้ไม่ได้สำหรับรถวิ่งนะคะ มองดีๆ จะ เห็น
Wir dürfen uns im Moment daher setzen, ne?
เป็น เป็นทางเดิน เป็นทางที่สำหรับเราจะเดินลงเขากันค่ะ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปหา
Bitte?
น้ำดื่มที่นี่